สวัสดีครับ Tenn Oou Duo นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันตรุษจีน
วันนี้วันตรุษจีนเราเลยมา
ให้อั่งเปากับตัวเอง
ดู project ใหม่ของพี่อู๋กัน
2025 เนี่ยเราจะมี project ยักษ์ใหญ่อลังการงานค่าสร้างมาก 1 project
ใช่เดี๋ยวเราค่อย
ทวน
announce อีกทีหนึ่งเวลาเราพร้อมก่อนจะพร้อมไปไปไป
ไปดูอั่งเปาส่วนตัวก่อนดีกว่าปะ
Tenn Oou Duo Powered by Tros
Tros Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
Midas Window Film Swiss Wax In partnership with Tag Heuer เบียร์สิงห์ มาก็เสียคนน่ะ แต่คันนี้อยากจะเสียคนกับคันนี้มาก Targa 4 GTS สีดำคือนี่เป็นรถที่อยู่ในสต็อกเขา เป็นรถฝากขายนะครับ ที่นี่ก็ข้อดีก็คือ
มีเวิร์กช็อปเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่ รถเนี่ยส่วนใหญ่ที่เนี่ยเขาก็จะตรวจสภาพมาในระดับหนึ่งแล้วก็เขาก็จะรู้ว่ารถต้องทำอะไรบ้าง
ใช่ เราไปดูเวิร์กช็อปกันดีกว่า
ตอนนี้เขาทำเป็น service ปกติด้วยนะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรๆอย่างเงี้ยด้วย เป็นแพ็กเกจเลย โอ้นี่มีที่เก็บรถด้วย อยู่ไว้มีCayenne off-road ทั้งสองคันเนี่ยนี่รถใครวะ เท่ดี นี่มี 911S Short Wheelbase ด้วยนะ เพ <coughs> ราะว่ามันทำมาแค่ปีเดียวที่เป็น S และเป็น Short Wheelbase ถือว่าเป็นหนึ่งใน Holy Grail ของ
Short wheelbase ดูยังไง
S ของ F model
ตรงนั้นมันจะสั้นมากนะครับ นั่นคือ short wheelbase
นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ให้ดูตรงนี้
โอเค อันนี้ก็ short wheelbase เหมือนกัน
ปี 6 64 หรือ 65 เป็นแบบเป็นพวกแบบว่า first gen ของ 911 แบบ gen แรก ที่แบบกึ่งๆ จะเกือบ prototype แล้วอะ
ที่นี่เขามีอะไรนะ
เขามีนี่ขายด้วยนะ
มี โอ้อะไรเนี่ย Heritage Motoring Club
เอ้ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อ๋อนี่ <laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือน shop นะครับ เป็น shop ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำอีกที แต่ว่าเป็น shop ของ Heritage Motoring Club ถ้าใครอยากจะซื้อแล้วอยากมาดูของจริงก่อนก็
นี่โอ้โห
มาดูที่นี่ได้
ตัวนี้แบบมาจากเสื้อผมนะ
เออ
สวยใช่
นี่ก็คืออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
เหรอ
นะฮะ
มี Headers มี Heritage Motoring Club มีเสื้อผู้หญิงด้วยนะ
เสื้อผู้หญิงด้วยน่ารักเชียว เดี๋ยวกำลังจะมีของเพิ่มอีกนะครับ ฝากร้านด้วย ฝากร้านด้วย มาดูได้ที่911 Assistant
วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณรุ่งโรจน์เจ้าของ911 Assistant ก็
ใช่ จริง ๆ วันนั้นเคย ถ้าเกิดใครดู EP เก่าๆเห็นแล้วทีนึง ตอนนี้พี่เอาพัสรามาทำก่อนเตรียมออกทริปไปมาเล
เนาะ
ให้ลุงโรดมาช่วยดู
รุ่งโรจน์นี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการปอเช่ใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้แล้วล่ะคือเรารู้จักกันตั้งแต่
มึงรุ่นใหญ่แล้วนะ
เราเล่นรถกันมาตั้งแต่แบบเด็กๆอ่ะพี่จะแซยิดอยู่แล้ว
ก็ ยังไอ้เหี้ยแต่ยึดพร้อมลุงโรด หาเพื่อนก่อน
อ่ะต่อเราอาจจะมีการไป project ทริปใหญ่
เออ
แห่งชีวิตของเรากันไอ้รถที่มีอยู่เนี่ยมันอาจจะของผมเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะสม
คือหาเรื่องรถแหละ
ก็
ปกติ
คือถ้ารถใหม่เราก็ไปศูนย์จบถูกไหมแต่เนี้ยเราต้องการรถที่ particular มีโมเดลเฉพาะ เราก็เลยมาหาลุงโรจน์ปรึกษาว่ามีอะไรบ้างหาให้หน่อยอย่างงี้
หาให้หน่อยอะไรอย่างนี้ จิกิล่าของมึงคืออะไรถึงเอารถคันนี้
คือคุยปรึกษากับหลายๆคนแล้วก็ปรึกษาลุงโรจน์ด้วยว่าขับประมาณ
เออ
20,000 กิโลต้องมีที่เก็บของพอสมควรและต้องเป็นปอเช่และต้องแนวอดอึดทนอะไรหาง่ายไม่แพงเพราะว่า 20,000 โลอ่ะ
ความต้องการแม่งเยอะมากเลยนะฟังอย่างนี้นะไม่ได้ไม่รู้ว่ายังไม่นี่พี่ก็ยังไม่รู้เป็นรถอะไรนะพี่ว่าคนที่ขับรถแนวนี้น่าจะหล่อ ไม่มีขับแล้วไม่ดี
นี่เขารู้กันหมดแล้วรถที่อะไรเนี่ย
เอาจะรู้ได้ไงกูมีรถตั้งหลายคัน
นี่ แล้วเขารู้ได้ไงพูดถึงพี่
กูไม่กูจาก
พี่คิดว่าพี่หล่อ
ไม่ใช่ใช่ใช่คือกูพูดถึงตัวเองนี่แหละ
จริงเหรอพี่ผมไม่งามแต่ข้างในข้างนอกไม่แน่ใจ
ใช่
เข้าเรื่อง
ต่อ
พี่อ่ะ
คือหมายถึงว่าฟัง requirement แล้วเราก็
หรือว่าเป็นรถที่
come up กับแบบรุ่นพอที่จะเข้าใจการใช้งานว่าโอเคมันอาจจะไม่ต้องเนียบมากเพราะว่าเราไปทริปไกลใช่ไหมฮะ
เออ
โอเคจะต้องมีการแบบอัปเกรด modify บางส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบจุดไหน ที่เราจะต้องทำก็อาจจะแบบโอเคสามารถที่จะมองได้ว่าอย่างโช้คอัพอย่างเงี้ยก็
เออ
ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
รถคันที่ยังไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตอนแรกคันนี้มันไม่อยู่ในเว็บลุงโรจน์เขามีลูกค้าเยอะฉะนั้นเนี่ยบางคนมาฝากเขาไว้เนี่ยเขาไม่ได้ลงฉะนั้นอยากได้อะไรเนี่ยโทรมาคุยลุงโรจน์
กูตื่นเต้นมากแล้วเนี่ย
ครับ
อีพร้อมรับสายคุยเสมอ
ใช่บางทีแบบมีข้อมูลแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาลงเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะ
เนียนป่ะเดี๋ยวนี้
ไอ้ที่ขายของเก่งขึ้นทุกวันแล้วกูจะสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
ขอบคุณมาก
เนียนป่ะเนียนป่ะ
คือการพัฒนามึงนี่แม่งว่องไวเหลือเกินเนี่ยทำ YouTube แป๊บเดียวเนี่ยแบบโหไปดูเลยดีกว่า
ไป
That I could let go, let go.
นี่
Porsche 987 Cayman S นะครับรุ่นนี้
Now I'm in a free fall with nothing to hold on to. Racing for the end, praying for the wind to slow down the feeling and let me somewhere new. Staring down the ground, it's coming soon. Wishing I could.
อุ้ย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 แต่ที่สุดก็มีเหมือนกัน ก่อนหน้านี้มีเหมือนมันไม่ไหว
ก็มีเหมือนกันตั้งหลายคัน
อ่ะปั๊บ
คนละฝั่งนะขาวคันดำคันหนึ่ง
นี่ลุงโรจน์แนะนำคันนี้หน่อยครับคันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้ย
ก็เหมือนกับที่คุยกับพี่อู๋ไว้ตอนแรกอะครับว่าโอเค
โอ้ย
อยากได้อะไรประมาณนี้ ผมก็คิดว่าแบบเออคันนี้มันเป็นรถ Cayman แล้วเป็นรถ S ด้วยที่มีแบบ performance สูงกว่า ก็เลยแบบน่าสนใจนะครับรถก็เดิมๆเพราะว่าเราก็ต้องการพื้นฐานที่เป็นรถพื้นฐานที่ดีเราต้องการรถที่แบบมันเหมือนแบบreliability ที่แบบดีเพราะว่าจะขับทริปทางไกลคิดว่าคันนี้เหมาะสมเพราะว่ามันเป็นรถพื้นฐานดีก็เอามาแต่งเพิ่มได้ครับ
เราก็ตั้งใจเลือกเป็น Gen 1 เพื่อให้เป็นเกียร์ Tiptronic เพราะว่าเกียร์ Tiptronic เนี่ยมันอาจจะขับสนุกสู้ PDK ไม่ได้ Gen 2 ไม่ได้ แต่ว่ามันอึดมากสำหรับสิ่งที่เราจะไปเนี่ยมันจะ cruise ซะเยอะแต่มันขับไกล ก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า
ชุดเครื่องเสียง Bose ด้วยครับเผื่อพี่โอฟังเพลง
เพื่อจะ ใช่ไหมเราจะได้
ไม่รถกูไม่มี Bose อ่ะโอ้โหรถพี่แม่ง
ใช่
low option อ่ะเป็นลำโพงธรรมดา
วายคันนี้ S ด้วยนะนี่
ครับทุกอย่างครบหมด
ของครบนะ
มี service stamp ไหมมีไหม
ครับ มีคันนี้ service stamp เต็มโอ้โหคันนี้
ไหนดูดิ เปิดดูดิ
service stamp ดีใจมากอ่ะนี่ดู
นี่ นี่สแตมป์เต็ม
โอ้โหเคยเจอไหมเคยซื้อรถแล้วมีเยอะขนาดนี้ป่ะ
เออว่ะ นี้มันคือชัวร์ไงเพราะว่ารถมันได้รับการดูแลมาตลอดใช่ไหมฮะ
มาตลอด
ครับใช่
ลุงโรจน์ มีคนบอกผมว่าไอ้เบาะแบบเนี้ยแม่งนั่งสบายกว่า sport seat ไอ้หนูนินบอกนั่งไกลๆแล้วแบบสบายกว่ามาก
โหพี่จะบอกไฟฟ้านี่ชีวิตมันก็ดีเหมือนกันนะ ก็เดิมๆนะครับคันนี้แบบเดิมมากแล้วก็คืออย่างคันนี้ลุงโรจน์เขาก็มีการเช็คเรื่องความหนาของสีอะไรเก็บสีมาบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบโอ้โหชนเปลี่ยนตัวถังปะผุอะไร
ครับ ครับแค่เฉพาะภายนอกครับแล้วก็พวกแบบซอกข้างในเดิมหมดครับ
ก็โอเค คือสำหรับรถอายุเท่านี้มันก็ไม่แปลกอ่ะที่วิ่งมา 67,531 โลแต่ว่านี่ผมเพิ่งกดเซตศูนย์เมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเครื่องส่งเครื่องเสียงอาจจะต้องมีเปลี่ยนนิดนึงให้มันเป็นจอเพื่อได้จะใช้ GPS ได้ถนัดนอกนั้นคงไม่ทำอะไรเยอะครับคันนี้เอาให้มัน standard เพราะ standard Porsche เนี่ยมันขับได้ทั่วโลกแน่นอน
Heart in your stomach on the verge of running. Deep down, you probably always saw it coming.
แล้วก็เหมือนจะได้รถดีด้วยนะ คันนี้ก็สวยดี วิ่งไปประมาณ 60,000 โล ก็เป็น Cayman S สเปคเดียวกันเลย รถ Porsche Thailand รถ AS เหมือนกันเป๊ะ มี Service History ค่อนข้างจะดี แล้วก็เหมือนเห็นแล้วละว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่หลุดมาเหมือนกันอ๋อเยี่ยมเลย ส่วนหนึ่งของพวก 987 996 ที่เราชอบกันก็คือมันจะมีตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือที่ใส่ roof rack มาจากโรงงาน
คันนี้มี roof rack แน่ๆ
ใส่ roof rack มาจากโรงงาน อันนี้คือมี 997 996 Cayman 987 มีมาทุกคันวันนี้เราสามารถจะใส่ roof rack ได้เซนเซอร์
นี่ก็ใช้ได้เลยครับ
มี rear parking sensor แต่สีขาวมันน่ารักนะ ชอบ จริงๆ ตอนแรกอยากได้สีขาวมากกว่าสีดำอีก รู้สึกมันสวยดี
สีขาวมันก็เป็นพื้นถ้าสมมุติว่าไปทำ project แบบแต่งนะครับติดสติกเกอร์อะไรมันก็ส
เออ ใช่ไปทำสติ๊กเกอร์ทำอะไรสวยอะ
วยเป็นสีโทน
Wishing I could just fall into you.
คลิปมันหัก
น่าจะแตกเหมือนกันพี่
แก
อันนี้ถ้าสั่งอะไรมาทำหรือจะทำอะไรเท่ๆทำเผื่อกูด้วยนะ
ครับ
ไม่ตอนแรกพี่เคยคิดถึงขนาดแบบเอาเข็มขัดอะไอ้แบบเข็มขัดแบบ
เล็กๆมาติด
แบบให้มันแบบเท่ดี
คือคันนี้เนื่องจากเครื่องวางกลางเนี่ยมันก็จะมีที่เก็บของทั้งหน้าข้างหลังไปกันเดินทางไกลเนี่ยมันแบ่งของได้เก็บของได้พอสมควรนี่
เก็บง่ายแล้วก็เปิดหยิบใช้ง่ายครับเพราะว่าพื้นที่มันเข้าไป
ทริปยาวขนาดนั้นก็ที่ต่างเกงใน
You're running. Deep down you probably always
แต่เพิ่งรู้ว่ามันมีมอเตอร์อยู่ตรงนี้
ถูกต้องครับ
ขอบคุณครับ
ด้านหน้าก็มีพื้นที่เก็บของเพิ่ม
ข้างหน้าก็มีพื้นที่อีกมหาศาล คือเนื่องจากมันเป็นขับ2เนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมคือที่เขาเยอะ
เข้าไปได้ทั้งคันเลยทุกคนเลย
นี่แล้วนี่ตรงนี้มี component เยอะแยะเลยนะเก็บของได้อีกแบบ service ได้เก็บของได้วุ่นวายไปหมดเนี่ย
อะไร
เอากูออกไปด้วย
เอาขึ้น
อ๋อ
เอากูออกไปด้วย
ไม่เดี๋ยวทำเข้ายากออกยาก
To say now, dead weight.
ปี 2006 ใช่ไหมลุงโรจน์
คันนี้ปี 2006
ช่วยดูท่าเช็คปีเขาเมื่อกี้ไหนลุงโรจน์ทำอีกที
2006ครับ
นี่
อันนี้มีนี่
เขาคลิกเปิดดูเลขตัวถังเขาบอก 2006 เลยนะครับ คันนี้เป็น Cayman S เครื่อง 3.4 Gen 1 เกียร์
ได้ครับ
Tiptronic
ไม่เอสสังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะครับว่าเป็นคาลิเปอร์แดงนะครับมาใน Cayman S ครับ
294 290อ่ะนิดๆตอนนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่แต่ตอนเกิดอ่ะ290
แรงมาตั้งแต่เกิด
นิดๆ
ปอเช่เคลมมากกว่าตัวเลขอยู่แล้วครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือเหมือนเดิม
ตัวจริง เดี๋ยวก็จะมีการตกแต่งเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันผมมีแผนในใจแล้วคุยกับลุงโรจน์แล้วด้วยมันถึงได้มาจบตรงนี้
โอเคครับยินดีด้วยครับคุณอู๋
ยินดีด้วยครั
ขอบคุณคร บขอับคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ
Hey yeah, hey yeah.
รายการแรกนะครับที่ผมเจอตัวล็อกของมือเปิดประตูอะครับเขาก็จะมีฟอโชว์ในระบบ VVIT ครับใช้ได้ไหมใช้ได้อยู่นะครับการต่อไปเนี่ยอันนี้คือท่อน้ำเรื่องของถังน้ำมันรั่วซึม
อืม
โอ้
ใช่อันนี้จะซีเรียสสุดครับคือการที่เราจะยกถังเนี่ยมันจะต้องถอดท่อน้ำมันเลยมีรายการนี้มา
เพราะมันเริ่มคือมันตามอายุแหละไอ้ที่เวลาแบบมีกลิ่นน้ำมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ตรงนี้
ใช่รุ่นนี้โลนี้ก็
โอเค อันนี้ก็คือพวกโช้คโอเคก็คือเปลี่ยนทั้งเซ็ตนั่นแหละก็คือเปลี่ยนยกชุดถูกแน่นอน
ชุดโช้คอัพ ใช่ครับ จานเบรกผ้าเบรกครับ
สายเบรก service เบรกกับหน้าหลังนี่ยังไม่ตื่นเต้นนะตื่นเต้นคือช่วงล่างนี่ไงกูว่าแล้ว
ชุดนี้ฮะ
rack เหลือครบชุด
ไฮไลท์อีกอันหนึ่งคืออันนี้หนึ่ง rack มัน
นี่อะไรอ่ะ
rack
รั่วครับ rack
รั่ว service ก็ได้เปลี่ยนก็ได้ service น่าจะดีกว่า
มี อันนี้ก็เป็นพวกยางหุ้มเพลาครับ
อ๋อ
อันนี้ก็
ที่แตกลาย
อันนี้เปลี่ยนหมดแล้ว
ต้องเปลี่ยน
งาครับ
ผมพี่ก็เปลี่ยนแล้วพวกนี้ได้หมด
คือคำว่าแตกรายงานคือมันยังไม่ขาด
ยังไม่เห็นจระบีครับ
ใช่
แต่เราต้องเปลี่ยนเพราะว่าเมื่อมันขาดจาระบีมันออกมาหมดเนี่ยและไอ้หัวเหล็กตรงเนี้ยมันก็จะไปถูกับในล้อในอะไรต่างรูมอ่ะแล้วมัน
มันต้องเปลี่ยนแหละเพราะฝุ่นเฟิ
จะพังหนักเข้าไปกว่าเดิม
นมันจะเข้าไปหมด
สึกหรอเยอะครับถ้าไม่มี
จะดังเลยครับ
ใช่คือจะเปลี่ยนถูกอ่ะกลายเป็นเปลี่ยนแพงต้องเปลี่ยนหมดนี่เลย
จระบี
ครับ
นี่อย่างนั้นเกียร์อันนี้เห็นตั้งแต่ตอนมาดูแล้วเพราะว่ามันอันนึงมันแห้งๆเริ่มซึมๆอีกอันนึงแบบแฉะละรั่ว
เกียร์
อันนี้ก็จะเป็นสายพานครับที่แนะนำครับจากสภาพไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
เช็ดเหงื่อปาดเหงื่อนิดหน่อยอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็ช่วงล่างครับในการ
พวกน็อต
ช่วงล่างปกติ
ช่วงล่างครับ
ช่วงเปลี่ยน arm เปลี่ยนเพราะว่าคือของ Porsche เนี่ยพวก swing arm พวกเนี้ย bushing มัน integrate เข้ามาเลยเราต้องควรจะเปลี่ยน
กูอ่านไปแล้วเรียบร้อยแพงมาก
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวมันก็ขาดสองมันจะแบบไม่ค่อยดีออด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 
จะคลองใช่ครับ
แล้วก็ประคองรถไม่ดีไม่ได้ performance ที่ดี
ไม่คมไม่คม
ไม่คมมันก็จะขับไม่หนุกอ่ะ
พี่จะบอกว่าของพวกนี้มี option ให้เลือกเยอะนะมีทั้ง aftermarket ของ Porsche
มีเยอะมีเยอะมากครับมีเยอะมากมีเยอะมาก
ทั้ง aftermarket แพงหน่อยไม่แพงหน่อยคือเพราะว่าข้อดีก็คือช่วงไอ้อะไรพวกนี้มันใช้ได้กับทั้ง 996 และ 997 มันจะเป็นแชร์อะไรกันไม่ได้ของ aftermarket support อะเยอะแต่ถ้าชัวร์ๆก็ใช้ของ
ถูกต้องครับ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  ด้านหลังครับ
Porsche ก็ชัวร์สุด
ถูกทาง
ก็จะเป็นรายการที่ตอนนี้เขาไม่ได้เสียนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว
เกียร์
จะไม่รอดคือเซ็นเซอร์เกียร์
ใช่ครับคือปัญหาเวลาเขาเกิดขึ้นอ่ะไอ้ตำแหน่งเกียร์ที่ instrument เนี่ยเขาจะวิ่งเลยเกียร์เลยครับ
คืออันนี้ก็คงต้องทำเพราะว่าเป็นเรื่องที่ซื้อคันนี้เพื่อเอาเกียร์ตัวนี้
อืม
เพราะว่าจุดอ่อนมันมีอยู่ไม่กี่จุดเราสามารถที่จะ
ใช่ครับ
overhaul มันได้ง่ายๆออยเกียร์
ใช่เลยครับที่แนะนำวิ่งไกลๆอะครับ
ออยเกียร์ก็ควรจะเปลี่ยนครับอย่าเป็นเหมือนผมครับซื้อรถมาไม่เปลี่ยนออยเกียร์ครับเกียร์พังก็กูมัวแต่แต่งรถเหมือนมึงไงกูได้จากมึงมาเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ อะไรวะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้ว
นิดเดียว
อันนี้ก็จะเป็นอีก 5 อย่าง
อันเนี้ยคือจุดอ่อนของ Cayman อยู่แล้วช่วงล่างถึงเวลาเรารู้ทางมันต้องเปลี่ยนช่วงล่าง เซนเซอร์เกียร์อย่างเงี้ยเฉพาะของเกียร์ Tiptronic ตอนนี้ที่เร้าใจผมคือ
แหลกอะไรพวงมาลัย
rack นี่ rack นี่อยู่เหนือความคาดหมาย
rack ก็ service ได้ป่ะเขามีชุด service
ซ่อมได้ครับซ่อม
แล้วก็จะมีอันนึงคือถังน้ำมันก็เป็นอะไรที่ลุ้นตอนแรกแต่ว่าก็ดีละเจอซะตอนนี้ดีกว่ามันไป
ผมจะแนบ
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนถังน้ำมันนี่ถูกไหม
ระหว่างทาง
อันนี้ถังด้วยครับ
เอาเปลี่ยนถังน้ำมันเหรอ
ใช่ครับ
เออแต่เข็มมันเสื่อม
เดี๋ยวผมจะแนบให้ดูรูปครับมันจะอยู่จุดรั่วจะอยู่ตรงนี้เลยนะ
กูไม่เอารถมาเช็คละ
ตรงคอใช่ไหมนี่ไงที่เขาบอกอยู่ตรงคอ
ครับ ใช่ครับเวลาเรามองขึ้นไปจากด้านล่าง
อันนี้มันจะเป็นทุกคันไหมว่าแล้วแต่คัน
10 คันเนี่ยผมให้8คัน
โอ้โหกูอาจจะกูไม่กูรอดสอง
จะรอดแค่ 2คัน
<laughs> มีลุ้น
อันนี้
เอารอด
รวมถึงโมเดล
รอดหัวล้อ
986 987 996 997 ปัญหา
เจ็ด
อ๋อ
นี้เดียวกันเลยครับ
ทุกคนโอเค
โอเคครับ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากก็
ครับรถ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
ครับ
นะครับคันนี้ก็สบายใจคือซื้อรถ project แบบไม่
ไม่ใช่ project มากขนาดนั้นนะ
รู้ว่าซื้ออะไรมาอย่างละเอียด service
อันนี้ก็ตามวัยมัน
ตามไวมันนะครับ service อันนี้ก็มารับบริการได้ที่ 91 Assistant นะครับ
ครับยินดีครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะทีนี้โอเครถได้แล้วสวยงาม step ต่อไปคืออะไรพี่อู๋
step ต่อไปโม
มึงไม่ service ก่อนเหรอ
อ๋อ
มึงอย่ามาตกกระไดพลอยโจรเหมือนกูนะ
service แต่ว่าอยากได้ look ก่อนว่าจะเอายังไงคือตอนนี้ผมสั่งล้อตอนนี้มันล้อ19ผมสั่งล้อ18มาจะใส่ยางหนาตามสเปคเขาอาจจะ over spec นิดนึงก็ไม่เยอะคือยางหลังอยากให้มันแบบเต็มหน่อยเพื่อความนุ่มนวลของการขับระยะไกลเปลี่ยนพวงมาลัยเดี๋ยวผมเปลี่ยนพวงมาลัยเป็นโมโม่หน่อยเบาะผมเปลี่ยนเป็น
ดี ถูกต้อง แล้ว shifter ทำไงมันมีขาย
ไม่เอาไม่ใช้
ใส่ไปเถอะเผื่อจะแบบเปลี่ยนเกียร์อะไรมันไม่มี kick down เลยนะ มันมีแค่ปุ่มตรงนี้ตรงนี้มันไม่ได้นะ รุ่นนี้มันโยกไม่ได้นะ
ผมถอดจากของ City One Make Race ที่ทำเป็นรถบ้านขายไปแล้วมาใส่ก็ได้
เออ ก็ได้เหมือนกันมันก็เหมือนกันแหละเออ
ใช่ แล้วก็เบาะเปลี่ยนเป็น Pole Position เพราะว่า Pole Position เป็นเบาะที่นั่งสบายมาก Rallyทัดฮิลก็ใช้เบาะ Pole Position พี่หนูนินก็บอกคือไอ้เบาะนี้มันดีถามว่าดีไหมดี
แล้วแต่พี่
แต่พอขับนานมันจะเริ่มเมื่อย
โอเคแล้วไม่แล้วเราจะทำ classic card ด้วยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวคันนี้ไปเข้า AAS เพื่อทำ Classic Card เพราะว่าทำ
เออ อ่า
Classic Card ปุ๊บเนี่ย benefit ของการเป็น Classic Card เนี่ยมันคือว่าคุณได้ลดค่าอะไหล่ 40% ได้ลดค่าแรง 30% และใช้อะไหล่แท้ไปเลย
ไปทำ classic card ก่อน make sure ว่า everything alright แล้วค่อยแต่งถูกไหม
ถูกถูก
เพราะว่าถ้าแต่งไปก่อนอาจจะไม่ได้ classic card
ถูกถูกไม่แต่ว่าคือมันมีvision อยู่ในใจแล้วไงเช่นว่าแบบเดี๋ยวจะทำ
อ่าอ่าอ่าลุก
rack นะ เป็น aftermarket rack ใส่นะวางของได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอันนั้นไม่เป็นไร พวกนั้นก็เดี๋ยวมันค่อยๆทำไปได้ โอเค โอเคไป
ไป ลุย
let's go ยินดีด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
A few moments later.
ไปออกทริปเซตศูนย์67,531 กิโล เดี๋ยวไปลองดูกันว่าเป็นยังไง ไป ก็ตอนนี้กดเครื่องสปอร์ต เกียร์มันก็ response ดีนะ อู้เบรกลึกเบรกลึกเบรกลึก จะดีเหรอเบรกลึกขนาดนี้ อาจจะไม่ชินนะ คือรถแน่นครับ เครื่องไม่มีเสียงออดแอดเครื่องไม่มีเสียงอะไรเลย ช่วงล่างก็ไม่ออดแอดออดแอดอาจจะมีความกระด้างนิดนึง ซึ่งคิดว่าเป็นเพราะว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์มันเริ่มหมดอายุแล้วนะ จริงๆโช้คก็เหมือนจะไม่ได้เสียนะ เพราะตอนไปมุดดูอะโช้คมันก็ไม่ได้รั่ว แต่เบรกลึกมากอาจจะผ้าเบรกน้อย รถใหม่เราเก่าเขาแต่คืนนี้ได้ออกไปพังงาดหน่อยละมั้งโอ้นะสวิตช์กระจกมองข้างจะหลุดติดมือมาแล้วครับ ก็ภายในรุ่นนี้มันก็ 2006 เท่าไหร่ละ 18 ปีมันก็กรอบแล้วแหละ รุ่นเก่าๆเนี่ย รุ่นพวก 997 987 เนี่ย ผมชอบมากเลย Sport Chrono นะ ถ้ารุ่นใหม่ๆมันจะ fix ตรงๆ ใช่ไหมอันนี้มันจะหมุนแบบหมุนหาคนขับได้ เป็นรายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆ ที่เขาอุตส่าห์ทำมาให้นะ Tiptronic ก็ไม่ได้แย่ คือเนื่องจาก911 Assistant กับบ้านผมนี่ใกล้กันมากนะ ก็จะได้ไม่ได้ลองทางยาวๆหรอก แต่ก็ได้ลองแบบ ขับบนถนนมันเป็นยังไงมาถนนไม่เรียบอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง ก็อาจจะกระด้างนิดนึงเพราะมันล้อ 19 แล้วก็ยางบางบางและเก่า ครับก็เดี๋ยวคันนี้ project เราคือจะทำให้มันขับค่อนข้างสบายเพราะจะไปขับระยะยาวไกลมากๆแบบ 20,000 โล ทุกวันนี้ต้องมีขับประมาณ 400-500 600 โลทุกวันนะเดี๋ยวจะทำให้มันเป็นรถขับสบายกว่านี้headroom ก็พอสมควร liner ก็ยังดีไม่ตกลงมาก็จริงๆคันนี้เขาเก็บมาค่อนข้างดีนะ เนี่ยขอบเขิบแล้วก็ยังดูดีใช่ ชอบจัง โอเค จบการรีวิวขับครั้งแรกกลับบ้าน
The next day.
ไป Classic Program ตอนนี้เนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยก็จะมี Porsche Center พัฒนาการ แล้วก็ Porsche Center วิภาวดีก่อนนะครับ อันที่บางนาผมเชื่อว่าเดี๋ยวสักพักก็คงเข้าโปรแกรมได้นะฮะมันต้องมีการ training มีการสอบมีการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยขับมาได้สักพักหนึ่งละ จะบอกว่า รถคันนี้ปี 2026 รุ่นอายุพอๆ Cayenne ผมแต่ว่าเครื่องเกียร์ ช่วงล่างความแน่นของเสียงทุกอย่างเนี่ยสภาพมันดีกว่า Cayenne ผมเยอะมากเลยอะเนี่ยเครื่องยังปูดปาร์ตอยู่เลยอะแน่นใช่แบบคือเครื่องคงไม่ต้องทำอะไรแน่ๆ แต่ว่าผมคิดว่ายังไงคงต้องเช็คพวกเซ็นเซอร์เช็คอะไรซะก่อน เพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ที่มันจะเริ่มงอแง เนาะ ไปถึงแล้ว Porsche Center พัฒนาการ ตอนนี้เขาทำข้างหน้าอยู่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเข้ามาได้นะ เขาไม่ได้ปิดนะครับ เอาละ เข้าไป เดี๋ยวเข้าไปคุยกับข้างใน ตอนนี้ออฟฟิศเขาย้ายมาอยู่ข้างหลังเนาะเขาทำโชว์รูมใหม่ ระหว่างรอนะครับ พอเราเอารถเข้ามาเข้า Classic Program เนี่ยเขาก็ต้องไปเช็ครถก่อนสภาพรถที่มาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอยู่กับคุณเชษฐ์โอเคครับคุณเชษฐ์ครับ แล้ว Classic Card เนี่ยการเข้า Classic Program ของที่ AAS เนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอย่างไง แล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ในการสมัคร Classic Card นะครับมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 4,911 บาทนะครับผมสิทธิพิเศษเนี่ยมันจะได้ส่วนลดเพิ่มจากปกติ 10%นะครับทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่นะครับผม
ฮะ คือหมายความว่าเดิมเนี่ยเคยได้สิทธิอะไรอยู่ก็ไม่ได้หายไป
ใช่ครับผมได้เพิ่ม
เพียงแต่ว่าได้เพิ่มขึ้นเช่นถ้าเป็นลูกค้า AAS ผมจำไม่ผิดรู้สึกอะไหล่ลด 30% ค่าแรง
30 ใช่ครับ
30
ใช่ครับก็จะเพิ่มเป็น
ก็จะได้เพิ่มบวกขึ้นไป on top อีกโอ้โห
10%
เป็น 40 40 เลย
ครับผม
นี่ก็เรียกว่าไม่ต้องบ่นกันแล้วว่าซ่อมแพง
ใช่ครับก็ Classic Card เนี่ยครับจะมีอายุ1ปีนะครับแล้วก็ก่อนหมดก็เข้ามาต่อได้นะครับผมต่อได้ทุกปีเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือกรณีที่รถเสีย
ครับ อ๋อ
จะมีการยกรถระหว่างนั้นด้วยครับช่วงเป็นสมาชิกของ
อ๋อโอเค
Classic Card ครับผม
อ๋อคือถ้าเกิดเหมือนว่าเดี๋ยวนะมันต้องมีการ certify ก่อนถูกไหมว่ารถ
ใช่ครับ Certify รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์100%อยู่ในสเปคของโรงงานอะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยเป็นอะไหล่แท้ของทางโรงงานเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อโอเคครับฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือมาสมัครก่อนแล้วก็เอารถมาตรวจเรียกว่ามาทำ
ใช่ครับ ตรวจ
certify ก่อนผ่านก่อนพอ certify เสร็จปุ๊บก็จะมีการรับประกันแล้วก็มีการดูแลอะไรเดี๋ยวนะอะไรที่สั่งกับทาง
ใช่ครับ
AAS เนี่ย
ครับ
Classic Program หรือไม่ผ่านก็ตามเนี่ยมีรับประกันด้วยถูกไหม
มีถูกต้องครับรับประกันอะไหล่2ปีนะครับผม
อ่า อ่า โหแล้วมีบริการ roadside assistance ด้วย
ใช่ครับผม
ยอด คุ้มมากโอเคได้ครับก็ดีใจมากนะที่ได้มีรถเข้าโปรแกรม
ครับ
Classic Card เขาสักที
ครับผม
ครับงั้นเดี๋ยวฝากด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ ก็ตั้งแต่มาเข้าบริการครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี 2023 เนี่ย 66,713 โลเนี่ยมาวันนี้ไม่ถึง1,000 โลเนาะโอเค ไปคืนชีพเขากัน นี่ใบตรวจสภาพนะครับโอ้โหรายการเห็นแล้วมึนแต่ก็อย่างนี้ครับรถเก่าถึงบอกว่ามาที่ AS เนี่ยชัวร์สุดเชื่อใจได้ ถึงเวลาแล้ว Classic Program เอาละออกมารถไฉไลแน่นอน เรียบร้อยนะครับฝากไว้กับ AS สบายใจได้ เดี๋ยวก็มาดูกันว่า list รายการที่ออกมาจะ ร่มจมขนาดไหน แต่มันก็ต้อง พร้อมรบอะเพราะเดี๋ยวขับไกลมาก เราไปแล้วบ๊ายบายนะลูกอย่าดื้ออย่าซน บ๊ายบาย
Tenn Oou Duo powered by Tros
Tros Pro Pro ที่เข้าใจผู้ชายดีที่สุด
Midas Window Film Swiss Wax In partnership with Tag Heuer เบียร์สิงห์